สวัสดีค่ะ เพื่อนจากช่อง A Cup of Love นะคะ วันนี้เพื่อนอยากจะมาแบ่งปันเทคนิคการสร้างโชคชะตาความรักตัวเองอย่างง่ายๆค่ะ เพื่อนเชื่อว่าหลายๆคนในนี้นะคะ ที่อยากมีความรักอาจจะเคยไปดูหมอดู หรือว่าดูดวงตามอินเทอร์เน็ตว่าเนื้อคู่เราจะมาปีไหน แล้วก็เราจะมีโอกาสได้แต่งงานไหมนะคะ ซึ่งเพื่อนก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ตั้งแต่สมัยก่อนที่เพื่อนจะแต่งงาน เพื่อนเคยไปดูหมอดูนะคะ แล้วก็ถามหมอดูว่าหนูจะมีคู่ไหมคะ หนูจะได้แต่งงานหรือเปล่า แล้วหมอดูตอบเพื่อนว่าไงรู้ไหมคะ หมอดูตอบว่าหนูจะมีดวงเมียน้อยนะ ซึ่งตอนนั้นเพื่อนเชื่อหมอดูนะคะ ถึงได้ไปดูหมอดูใช่ไหมคะ เพื่อนรู้สึกว่าเสียใจแล้วก็เศร้า รู้สึกหดหู่มากเลยค่ะ จนเพื่อนรู้สึกว่ามันต้องเป็นจริงแน่ๆเลย เพราะว่าในระหว่างนั้นเพื่อนจะมีผู้ชายที่เขามีเจ้าของแล้วหรือมีแฟนแล้วเข้ามาเกี่ยวพันนะคะ แล้วทีนี้เพื่อนก็เลยไปคุยกับเพื่อนอีกคนนึง ซึ่งเขาเป็นคนที่ได้แต่งงานแล้วนะคะ เขาบอกว่าหมอดูก็เคยทักเขาแบบนี้เหมือนกัน เราไม่ต้องไปเชื่อหรอก ซึ่งก็ทำให้เพื่อนรู้สึกอุ่นใจขึ้นมานิดนึง จนเวลาผ่านไปอีกพักใหญ่ค่ะหลายปีนะคะ เพื่อนก็ไปดูหมอดูอีกที่หนึ่งไปถามเขาว่าหมอดูคะหนูจะได้แต่งงานไหมคะ ซึ่งหมอดูคนนั้นเขาก็เหมือนจะแอบขำนิดนึงนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าได้แต่งสิ แต่พอเขาบอกว่าได้แต่งนะคะ เพื่อนกลับรู้สึกไม่เชื่อค่ะ เพราะว่าหมอดูคนแรกบอกว่าจะได้เป็นเมียน้อย แต่คนที่สองบอกว่าได้แต่ง เพื่อนรู้สึกว่าจริงเหรอ มันไม่น่าเป็นไปได้ จนในที่สุดนะคะ ก็มีจุดเปลี่ยนของชีวิตค่ะ คือเพื่อนรู้สึกว่าผิดหวังกับความรักมามากมายเลยนะคะ จนเพื่อนรู้สึกว่าทำไมชีวิตเราถึงไม่ได้มีคนที่รักเราจริงๆ หรือว่าคนที่จะมาเป็นคนเป็นคู่เราจริงๆ ยืนหยัดอยู่ข้างเราตลอดเวลา เพื่อนก็เลยค้นหาหนังสือตาม ตอนนั้นไปห้างไปร้านหนังสือ C1 เกือบทุกอาทิตย์นะคะ ไปค้นหาหนังสือที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาจิตวิญญาณ มันเริ่มต้นจากเพื่อนชอบอ่านหนังสือ The Secret ก่อนค่ะ แล้วมันก็ต่อยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนถึงหนังสือเกี่ยวกับความรัก ความมั่งคั่งการเงินนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะมีพื้นฐานคล้ายๆกันค่ะ จนเพื่อนก็มาค้นพบวิธีการสร้างโชคชะตาชีวิตของตัวเองค่ะ สำหรับวิธีการโชคชะตาความรักของตัวเองของเพื่อนนะคะ นั่นก็คือการเขียนค่ะ เพื่อนก็จะเอาหนังสือสมุดโน้ตเล่มสวยๆเล่มนึงนะคะ ขึ้นมาเขียน แล้วก็เขียนทุกอย่างที่เราอยากให้เป็น อยากให้ชีวิตรักของเราเป็น อยากให้คนรักของเราเป็นแบบไหน อยากทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ซึ่งของเพื่อนเพื่อนก็จะเมื่อก่อนเพื่อนเคยทำงานที่ทำงานโรงแรมนะคะ แล้วเพื่อนก็จะเห็นคู่รักที่เขามาเที่ยวกันมาพักโรงแรมด้วยกัน แล้วก็ทำกิจกรรมในโรงแรมด้วยกันนะคะ เพื่อนก็จะคิดว่าเนี่ยสักวันหนึ่งถ้าเรามีคนรักเราก็จะทำแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็บางทีเราเห็นเราเพื่อนเป็นคนชอบไปออกกำลังกายที่ยิมนะคะ เพื่อนก็จะคิดว่าถ้าเกิดมีแฟนเนี่ยเราอยากมาออกกำลังกายด้วยกัน แล้วทีนี้เพื่อนก็เขียนเลยค่ะว่าถ้าเรามีแฟนเพื่อนจะเขียนทุกอย่างให้เป็นคำปัจจุบันนะคะ ไม่ใช้คำว่าถ้าเรามีแฟนเราจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ เพื่อนจะเขียนว่า ตอนนี้เพื่อนมีแฟนที่น่ารัก และเรากำลังจะไปเที่ยวกัน และเรากำลังจะไปใช้เวลาด้วยกันที่ต่างประเทศ อะไรแบบนี้นะคะ ให้เป็นประโยคปัจจุบันนะคะ แล้วก็เขียนให้ละเอียดที่สุดเลยค่ะ คือถ้าคิดไม่ออกนะคะ ให้อาจจะเปิดดูรูปในแมกกาซีน หรือว่าอาจจะดูในอินเทอร์เน็ตว่าเราอยากให้ภาพความรักของเราออกมาเป็นแบบไหน แล้วเราก็เขียนบรรยายให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะคะ แล้วก็ผ่านตอนนี้นะคะ ผ่านไปหลายน่าจะประมาณหลังจากเพื่อนเขียนน่าจะเกือบ 10 ปีค่ะ ทุกอย่างที่เพื่อนเขียนน่าจะประมาณ 80 หรือ 90% เป็นจริงหมดเลยนะคะ คือตั้งแต่เพื่อนได้พบกับสามีเพื่อนคนปัจจุบันตั้งแต่ก่อนแต่งงานก็คือเราก็ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เพื่อนเคยฝันไว้ว่าเราจะไปเที่ยวด้วยกัน ไปทำกิจกรรม ไปออกกำลังกายด้วยกัน ทำอาหาร ปลูกต้นไม้ด้วยกัน ซึ่งทุกอย่างเพื่อนรู้สึกว่าถ้าเพื่อนมีใครสักคนเพื่อนอยากทำสิ่งนี้แล้วมันก็เป็นจริงแล้วค่ะสำหรับทุกท่านนะคะที่ดูวิดีโอนี้อยู่แล้วอยากลองเขียนชะตาชีวิตความรักของตัวเองดูแล้วไม่แน่ใจว่าตัวเองเขียนจะถูกต้องไหมลองเขียนไว้ในคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวเพื่อนจะมาแนะนำค่ะ